ถามเข้ามาเยอะจริงๆนะครับกับคอมงบประมาณจำกัดนะครับเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยโอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็ปลายปีแล้วด้วยนะครับอยากจะได้คอมสัก 5,000 บาท พอจะมีไหมครับ วันนี้ผมมาขิงกับแอดมินเจนะครับเขาจัดไปแล้ว 5,000 กว่าบาท แต่กระจุยไปที่ 7,000 กว่าบาทนะครับวันนี้ผมมาที่เซียเลยนะครับบุกมาเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าคอมงบ 5,000 บาทเนี่ยจะได้สเปคอะไรแล้วก็น่าใช้แค่ไหนไปติดตามชมครับ มาดูที่ร้านนี้กันนะครับ เรามากันประจำเลยกับ Rich Wave นะครับ ซึ่งเขาก็จะมี PC นะครับ แล้วคอมประกอบต่างๆเนี่ยที่เป็นทั้งมือ 1 และมือ 2 นะครับ มาให้เราได้เลือกกัน แล้วก็มีหลายระดับราคาด้วยสำหรับวันนี้เรามาดูที่ 5,000 บาทนะฮะ ซึ่งเราจะขิงกับเจ้าเจอะใครก็ไม่รู้
ไอ้เครื่องขาวๆเนี่ยคือผมไปซื้อมา มันราคาประมาณเท่าไหร่วะ7,000 7,700
แอดมินจงแอดมินเจนะฮะจัดมาโอ้ 7,000 กว่าบาท เรามาดู 5,000 กว่าบาทของร้านนี้ดีกว่านะครับว่าเขาให้สเปคอะไรมาบ้างเอาเรามาเริ่มกันที่นี่เลยสเปคนี้นะครับ กับสเปคที่เขาให้มานะครับ เป็น Intel Core i5 7400 นะครับ RAM DDR4 นะ8 GB SSD 240 กับการ์ดจอ GeForce GT 1030 ครับ Power 600 วัตต์ กับสเปคนี้นะครับ คุณยังไปต่อได้นะ ถ้าคุณจะอัปเกรดเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่ รวมไปถึงการ์ดจอเนี่ยผมเชื่อว่านะครับ1050 Ti 1650 เนี่ยก็ยังพอไหวนะครับ กับราคา 5,890 บาท มาดูใกล้ๆกันนะครับ ก็มี 5,990 บาทเหมือนกันนะ i5 6402 นะครับ RAM 8 แล้วเขาให้เป็น GTX 950 มานะฮะ แต่ที่ผมดูจะถูกใจนะครับ แล้วก็ดูน่าสนใจที่สุดนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะฮะ เป็น Intel Core i7 8700 นะฮะอันนี้ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ DDR4 16 GB แล้ว SSD 240 ทีนี้คุณก็หาตัวการ์ดจอที่คุณชอบเนี่ยมาใส่ได้เลยนะ ผมแนะนำว่าจะเป็น RX 5500 นะครับ หรือจะเป็น GTX ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ยังใส่ได้อยู่ ตัว power ก็น่าจะรองรับอยู่นะครับ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ ถ้าในงบประมาณเนี่ยไม่เกิน 7,000 บาท ผมเชื่อว่าอีก 3-4 รุ่นที่ผมเนี่ยปาดให้ดูตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ จะเป็นค่าย AMD หรือว่า Intel ก็ตามนะฮะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้คอมงบประมาณ 5,000 บาทครับ และที่ผมชื่นชอบเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามาร้านเนี่ย ถ้าคุณด้านหน้าเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันยังไม่โดนใจนะครับ คุณยังอยากจะ customize มันอยากจะปรับนะ เปลี่ยนเอาเมนบอร์ดชิ้นนั้น CPU ชิ้นนี้นะครับเขาก็มีตัวเลือกมาให้นะครับ ตั้งแต่เมนบอร์ดที่เป็น 1151 V2 นะครับ อันนี้ LGA 1200 AM4 ก็มีนะครับ A320 รวมไปถึงรุ่นที่เก่าไปกว่านั้นนะฮะ ถ้าอันนี้งบประมาณของคุณมองว่ามันอาจจะพอไปไหวกับเซตพวกนี้นะครับ ซึ่งจะเพิ่มมาไม่เท่าไหร่นะครับ คุณก็สามารถเลือกสิ่งเหล่านี้นะครับ เอาไปใส่แทนได้นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับปรุงตามความต้องการของคุณได้เลยครับ และถ้าใครมีงบเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ จาก PC ที่ผมบอกนะ แล้วคุณอยากจะใส่การ์ดจอเข้าไปนะครับ ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ GTX ก็ยังสามารถเล่นเกมได้นะครับ โดยเฉพาะเกม casual หรือเกมทั่วๆไป ถ้าคุณเล่น MOBA เนี่ยมันยังไปได้ไหลลื่นเลยฮะ มันก็ยังมีการ์ดจอนะครับของทางร้านเนี่ยเขามีให้อย่างเพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับเขามี GTX 1660 Super ด้วยนะ อันนี้ก็แน่นอนครับแรงกว่า GTX 1650 แน่นอนแล้วก็มี RTX 2060 นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมถามราคามานะฮะ ราคาเขาเปิดที่ 4,100 บาทสำหรับ GTX 1660 Super นะ ส่วน RTX 2060 เนี่ยเขาเปิดอยู่ที่ 4,900 บาทเป็นยังไง ถ้าคุณมีงบประมาณมากพอนะครับ แล้วคุณอยากจะเล่นเกมได้เนี่ยให้มันลื่นขึ้นนะครับ ก็สามารถเลือกเข้าไปใส่ใน PC ของคุณ หรือว่าคุณจะปรับเปลี่ยนจากที่นี่ก็ได้เลยครับ และถ้าคุณมาที่ Zeer Fix Zone นะครับที่ชั้น 3 เนี่ยถ้าคุณมีงบประมาณจำกัดจริงๆนะเอาจริงๆเหมือนผมเนี่ยครั้งแรกๆที่ผมประกอบคอมนะเงินผมก็น้อยแต่อยากจะได้ PC สักเครื่องหนึ่งในการที่เอาไปใช้งานหรือว่าเล่นเกมนะสิ่งหนึ่งที่ผมมองเลยคือเคสเนี่ยคือจริงๆไม่ต้องแพงก็ได้นะครับแค่มันยัดการ์ดจอที่เราใช้อยู่ได้ก็พอแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นที่เนี่ยเขาก็มีตัวเคสนะครับที่ราคาค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวนะฮะอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับตัวเคสเนี่ยราคา 450 บาทเท่านั้นเองนะฮะถ้าคุณมี power อยู่แล้วหรืออยากจะเปลี่ยนแค่ตัวเคสหรือว่าอยากจะซื้อตัวเคสพร้อม power ไปด้วยเลยนะครับราคาก็ประหยัดดีทีเดียวครับเดี๋ยวนี้ครับ power 550 วัตต์เนี่ยก็ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะอย่างตัวนี้ 450 บาทนะครับก็ถือว่ากระทัดรัดดีนะครับน่าใช้งานและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเคสตัวเล็กนะครับราคาหลักร้อยนะครับรวมไปถึงเคสที่มีพัดลมสวยงามแบบนี้เลยนะฮะจัดเรียงไปแบบนี้790 บาท 890 990 บาทนะฮะหรือถ้าคุณเองนะครับอยากจะปรับแต่งคอมนะครับอยากจะใส่สีสันให้มันนะครับแต่ว่าจะไปเลือกเมนบอร์ดที่มันแพงๆมันก็ไม่ไหวนะเลือกพัดลมที่บางทีพรีเมียมนะมันก็ราคาดีนะครับแต่ว่ามันก็จะจ่ายเยอะขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณมีงบประหยัดเนี่ยผมแนะนำเลยนะเขามีพัดลมที่เป็นพัดลมไฟราคาประหยัดอย่างตัวนี้นะครับ80 บาท 100 บาทนะครับให้คุณได้เลือกด้วยนะฮะหรือว่าจะเน้นที่การระบายพัดลมระบายลมร้อนอย่างเดียวเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับราคาแค่80 บาทเท่านั้นนี่แบบนี้เลยนะครับมีน็อตมาให้ด้วย หล่อๆเลยนะฮะ นี่ และนอกจากนี้ก็ยังมีเคสอื่นๆนะครับที่เป็นเคสกระจกเคสอะไรต่างๆมาเพียบเลยนะครับอันนี้ก็ลองมาดูกันนะฮะตรงนี้อยู่ใน Zeer Fix Zone อยู่ด้านหน้าเลยนะครับเข้ามาดูกันเลยมีเคสให้เลือกเยอะแยะเลยครับ มาอีกหนึ่งร้านนะครับที่นี่ดีจังนะครับผมเราก็มาทุกรอบเลยนะครับเพราะเขามีของค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นตัว PC ประกอบนะครับรวมไปถึงตัวอุปกรณ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์ที่คุณจะสามารถจับเข้ามาใส่ในคอมของคุณได้นะฮะทีนี้ถ้าในงบประมาณนะครับ 5,000 บาทเนี่ยนะฮะเพราะผมไปนั่งดูนะครับของแอดมินเจนะครับเขาก็ใส่มาเขาเป็นซีนอนใช่ไหมแล้วก็การ์ดจอ GTX 750 Ti โอ้โหก็ดูแบบแปลกๆกันนะแต่ก็โอเคอะเรามาขิงเนี่ยว่าเขา <laughs> แอดมินเจนะครับวันนี้ 5,000 บาทนะครับดูที่ได้สเปคอะไรบ้างนะฮะอันนี้ 7,990 บาทนะครับ ก็ให้มาเป็น i5 6400 นะครับ แรม 8 GB ฮาร์ดดิสก์ 1 เทนะครับ แล้วก็มี SSD ให้ ส่วนการ์ดจอเนี่ยคุณก็สามารถส่องหาได้เลยนะครับ ที่นี่มีเยอะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะทีนี้มาอีกเคสหนึ่งนะครับ อันนี้สเปคใกล้เคียงกันนะฮะแต่ว่าให้เป็นฮาร์ดดิสก์500 นะครับ แล้วก็ SSD ราคาถูกลงไปอีกนะครับ เหลือ 4,990 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สเปคอื่นๆนะก็ถือว่าใกล้เคียงกันนี้อันนี้ 6,990 นะฮะอันนี้น่าสนใจได้เป็น i7 6700 ครับ แรม 8 ฮาร์ดดิสก์ 1 เทแล้วก็ SSD 120 นะครับ ตรงนี้ 6,990 แล้วคุณสามารถหาการ์ดจอเพิ่มเติมเข้าไปได้นะฮะ ทีนี้ก็มีหลายรุ่นเลยฮะที่ในที่นี้นะครับ ราคาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ 3,890 นะครับ รวมไปถึง i5 Gen 7 นะครับ แรม 8 กิก ประมาณนี้นะครับ ราคา 6,690 บาทเท่านั้น ที่นี่ไม่ได้มีแค่ตัวเครื่องเท่านั้นนะครับเขายังมีอุปกรณ์ที่คุณสามารถเลือกเสริมเข้าไปได้นะครับ อย่างเช่นด้านหลังผมนี่เลยนะ ก็จะเป็นเมนบอร์ดในแบบต่างๆนะครับ คุณจะเลือกเมนบอร์ดที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ที่เป็น A series รุ่นธรรมดา เน้นประหยัด แล้วคุณไปใส่การ์ดจอแรงๆ เพิ่มอีกหน่อยก็ได้นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะเป็นการ์ดจอในกลุ่มเกมเมอร์เป็น B360G นะครับ ก็ถือว่าเป็น gen ที่เป็น 1200 นะอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ i5 นะครับ 8600 ราคา 2,990 บวกเมนบอร์ดอีก 1,990 นะฮะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของอดีตเมนบอร์ดที่เป็น gaming ได้ อันนี้น่าใช้นะครับ ส่วนใครมีการ์ดเยอะๆ มีสล็อตเยอะๆ อยากจะใส่การ์ด expansion เสริมเข้าไปนะครับ แต่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของตัว CPU จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ นี่เขาจะมีเมนบอร์ดรุ่นนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะก็ดูน่าสนใจดีทีเดียว พอร์ต connector อะไรยังใหม่อยู่นะครับ แล้วด้านล่างนี้ก็ยังมีอีกเพียบเลยนะฮะ คุณจะเลือกตัวไหนก็ลองมาประกอบกันดูก็ได้ คือถ้าใน PC case ที่เขาประกอบมาให้เนี่ยยังไม่โดนใจคุณนะก็ลองเลือกอุปกรณ์พวกนี้เข้าไปใส่ได้เช่นเดียวกันครับ ในนี้มีอุปกรณ์อื่นๆและ accessory นะครับ อย่างเช่นด้านบนเนี่ยก็จะมีการ์ดจอเมนบอร์ด คือจะประกอบเป็นชุดใหม่ก็ได้นะครับ มีตัวเลือกเพียบเลย การ์ดจอนี่ผมเห็นนะมี RX 580 ด้วยนะครับ รุ่นนี้น่าสนใจนะฮะ เป็นรุ่นเรียกว่ารองท็อปเพราะมันเป็น RX 590 อยู่ แม้ว่าจะเป็น gen เก่าแล้วคุณสามารถเล่นเกมได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ขยับมาด้านนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นไฮไลท์ของร้านนี้เลยนะฮะ นั่นก็คือกองทัพการ์ดจอแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับปะปนกันไปนะครับ ซึ่งถ้างบประมาณคุณไม่เยอะเนี่ย คุณอยากจะเล่นเกมหรือว่าให้ลูกให้หลานใช้งานนะครับ พื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยก็จะมี GTX 730 นะครับ ตรงนี้ GT 730 1,790 บาทนะครับ หรือว่าจะเป็น 1030 อันนี้ก็ราคา 2,000 กว่าบาทครับ หรือว่าถ้าเป็นกลุ่มของยอดนิยมเลยนะฮะ ก็จะมี 1050 Ti ครับ 4,290 และขยับไป 1660 Ti ก็มีเช่นเดียวกัน คือถ้าเน้นเล่นเกมไปเลยครับ อันนี้ผมดูให้ 18,290 สำหรับ RTX 4060 Ti นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีรุ่นอื่นๆ ลองเข้ามาดูกันครับ เพราะว่า RTX ตอนนี้ราคาค่อนข้างดี โดยเฉพาะ Gen 2000 Series แล้วก็ 3000 Series นะบัดนี้นะครับ Power Supply สำคัญนะฮะ เวลาที่คุณเลือกประกอบคอมนะครับ ถ้าอยากจะใส่การ์ดจอตัวเองแรงหน่อยนะครับ ก็เลือก Power Supply ที่สามารถจ่ายไฟนะครับได้นิ่งๆหน่อยนะครับ ก็มีหลายรุ่นที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะนะฮะ รวมไปถึง Accessory ที่เป็น Gaming Gear ต่างๆเนี่ยก็มีอีกเพียบเลยนะครับ เคสนี่สีสันนะ สีดำไฟชมพูนะครับ สีขาวเคสแบบอวกาศอะไรก็มีเช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงตัวแรมจะเป็น DDR2 DDR3 DDR4 มีให้เลือกเพียบนะฮะ อันนี้ขาดตกอันไหนนะครับ ก็ลองแวะมาดูกันได้ที่ดีจังนะครับผมและมีเครื่องเล่นเกมแล้ว ถ้าคุณมีคอมสำหรับเล่นเกมสเปคดีอยู่แล้ว ไม่ควรที่จะขาดจอสำหรับเล่นเกมนะครับ ที่นี่ก็มีตัวเลือกเพียบเลย เท่าที่ผมดูเนี่ย 32 นิ้วนะครับ มือ 2 ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 3,990 บาทเป็น IPS นะฮะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของเขา หรือว่าจะเป็นจอโค้งก็ได้นะครับ ของ MSI 27 นิ้วนะฮะ ตรงนี้จะแบบเอาจอที่เป็น gaming e-sport มีหมดนะฮะ ซึ่งถ้าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็จะเลือกสัก 24 นิ้ว 170 เฮิร์ตซ์เนี่ยตัวนี้นะฮะ 5,290 บาทเท่านั้นนะครับผมเฮิร์ตซ์สูงๆ มันก็จะดูลื่นๆ สบายตานิดนึงนะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆ อีกเพียบเลยนะครับ ยังไงแวะมาดูกันนะครับ ที่นี่ของเยอะจริงๆครับ มาถึงอีกหนึ่งร้านนะครับกับ NPM นะครับอยู่ด้านหลังเรานี่เองนะครับ ของด้านหน้าวางไว้อลังการเลยนะครับ อุปกรณ์คอม PC สำเร็จรูปแล้วก็ PC ประกอบนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยที่นี่ก็จะเด่นเรื่อง PC สำเร็จรูปนะครับที่เขามีให้เลือกเยอะหลากหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในการเลือกเนี่ยฮะจริงๆแล้วถ้าเป็นคอมประกอบหรือว่าคอมมือ 2 ที่คุณจะนำไปใช้เนี่ยผมว่าถ้าคุณเน้นที่จะเล่นเกมจริงๆนะเอาไปใช้เล่นเกมแบบจ๋าๆเลยเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือก PC ที่สามารถใส่เข้าไปได้ นั่นหมายถึงว่ามันมี 2 เรื่องคือ 1 เรื่องของระยะที่คุณจะใส่การ์ดจอเข้าไปนะครับ การ์ดจอเนี่ยมันควรจะวางเข้าไปได้ 2 คือ power supply นะฮะว่ามันจะสามารถรองรับได้หรือเปล่า อันนี้คุณสามารถสอบถามกับทางร้านได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในงบประมาณ 5,000 บาทเนี่ยนะฮะกับ PC เนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะครับในร้านนี้เดี๋ยวผมพาไปดูทีละตัวเลยละกันนะครับถ้าคุณแบบเน้นมินิเลยนะนี่ อันนี้เลยเล็กจิ๋วราคา 6,500 บาทนะครับ เป็นมินิ PC แบบไซส์กระทัดรัดนะครับ อันนี้ผมหมายถึงว่าคนที่ต้องการนำไปใช้งานในบ้านนะครับ หรือว่าทำงานออฟฟิศอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณสามารถโยกย้ายได้ไปใช้งานอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เขาให้สเปคมาเป็น i5 8500T นะครับ แรม 8 GB SSD 256 แล้วนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi ในตัว อันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เปิดปุ๊บใช้ปั๊บได้เลย แล้วก็จะมี ราคาที่ย่อมลงมาหน่อย แล้วก็เป็นสเปคที่น่าสนใจนะครับ อย่างนี้เป็น i7 Gen 6 นะครับ RAM 8 Hard Disk 500 แล้วก็ราคาเนี่ย 4,900 บาท ซึ่งใช้การ์ดจอ on นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น on CPU ไปนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่แบบ 2,900 บาท เป็นเคสอย่างนี้เลยนะฮะ คุณสามารถหาการ์ดจอที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฟเลี้ยงนะผมว่าคุณใช้ GT นะครับ 750 GT 210 อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เอาแค่เปิดออกจอได้นะครับ แรม 4 ก็อาจจะต้องเพิ่มสักนิดหนึ่งนะฮะถ้าขยับมาหน่อยนะครับ อย่างแอดมินเจจัดไปนะครับ ราคา 7,000 กว่าบาทนะฮะ ที่นี่ก็มีเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ จะเป็น i7 8700 นะฮะ แรม 8 GB SSD 256 ครับ Hard Disk 1 เทราคา 7,900 บาทนะครับ ซึ่งในนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมนะ เท่าที่เคยเจอมานะครับ คือเขาจะใช้การ์ดจอแบบที่เรียกว่า low profile ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตขอเปิดดูหน่อย ชึบ นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ หล่อๆแบบนี้วางยังไงก็ได้ครับ ประหยัดพื้นที่พอร์ตด้านหลังเพียบครับ คุณจะวางแนวนอนก็ได้ หรือว่าวางแนวตั้งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ได้ทั้งคู่เลย เท่าที่ผมดูเนี่ยเขามี Display Port มาให้นะครับ USB นี่จะเป็นช่องต่อการ์ดจอแบบ low profile ก็คือตัวเล็กๆเนี่ยฮะ ซึ่งในปัจจุบันก็มีนะครับ แต่ไม่ใช่การ์ดจอตัวแรงๆนะ แต่ว่าสามารถเล่นเกมได้เช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเคสแบบนี้ ผมเองก็ชอบนะครับ เพราะว่ามันกระทัดรัด เวลาวางบนโต๊ะเนี่ยโต๊ะผม 120 เซนนะครับ เวลาไปวางอีกห้องนึงเนี่ยมันก็สะดวกดีนะครับ มันใช้งานง่าย แล้วก็จะมีใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น i5 Gen 8 นะครับ RAM 8 แล้วก็ Hard Disk 500 ราคา 4,900 ซึ่งคุณอาจจะไปหาการ์ดจอมือ 2 ก็ได้นะครับ ในงบที่ประหยัดนิดนึงนะครับ แล้วก็มาใส่นะฮะตอนนี้ก็ราคาน่าจะจบสักประมาณ 8,000 บาทได้เลย แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับ ตรงนี้ อย่างที่ได้เห็นนะครับ ราคา 5,900 นะครับ ได้การ์ดจอตัวที่เป็นยอดนิยมเลยนะครับ GTX 750 Ti นะครับ แรม 16 GB ได้เป็น Intel Core i3 6100 นะครับ ราคา 5,900 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวของผมนะ ผมจะลองถามดูว่าที่ร้านจะมีรุ่นที่เป็น i5 ไหมหรือ i7 ไหม แล้วก็เพิ่มตังค์เท่าไหร่นะครับ อาจจะลองเปลี่ยนตรงนี้ดูก็ได้นะ สเปคเล่นเกมนี่ 6,900 บาท เป็น i3 8100 นะครับ แล้วก็มี SSD แล้วนะฮะ มี GTX 1050 ให้ ก็ราคาก็น่าสนใจนะครับ ตรงนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ ซึ่ง RAM 8 GB เนี่ย เพิ่มอีก 8 GB นะครับ อีกราคาอีกนิดเดียวเองนะฮะ ราคานี่หลักไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ และนอกจากนี้นะครับเขายังมีตัว PC อื่นๆ อีกเพียบนะครับ ในงบที่เหลือคุณเชื่อได้เลยว่า1,000 กว่าบาทคุณก็หาซื้อคอมได้นะครับ และจอมอนิเตอร์นั่นเองนะครับ 24 นิ้วนะฮะ 23 24 24 IPS นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกเพียบเลย อันนี้ผม เห็นแบบ การขาอะไรเงี้ยดูน่าสนใจดีนะครับ หล่อเลยทีเดียวนะครับของ Philips นั่นเองนะฮะตัวนี้ ดูเท่ๆดีนะครับ 2,590 บาท 24 นิ้ว มีพอร์ตในทุกๆพอร์ตที่คุณต้องการนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยด้านในเองคุณยังสามารถสอบถามได้นะครับว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์คุณจะเพิ่มแรมเปลี่ยน CPU จะใส่การ์ดจอรุ่นไหนเนี่ยนี่ก็มีวางติดไว้ให้นะฮะนี่รุ่นยอดนิยมคุยกันเยอะเหลือเกินนะครับ GTX 750 Ti ราคา 1,290 บาทนะฮะหรือว่าจะเป็น 1060 นะครับตรงนี้ GTX ราคา 2,990 บาทนะฮะก็จะมีทั้งของใหม่แล้วก็ของมือ 2 ปะปนกันไปนะครับยังไงสอบถามกันก่อนนะครับเพื่อที่จะอัปเกรดในการเล่นเกมของคุณนั่นเองครับ มาถึงอีกหนึ่งร้านนะครับที่ผมมาแล้วก็จะได้ประกอบทั้ง PC มือหนึ่งเลยนะครับก็คือของใหม่แล้วก็มือสองเขาก็มีนะฮะแล้วก็ทำมาทึ่งหลายครั้งแล้วเพราะว่ามีเรื่องของ Workstation รวมไปถึงโน้ตบุ๊กที่คุณใช้ทำงานแบบจริงจังได้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันดีกว่านะครับกับ Next Step Reborn ว่า 5,000 บาทคุณจะซื้อ PC รุ่นไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับมาถึงตรงนี้นะครับคุณจะเห็นได้เลยนะมี PC ที่เป็นแบรนด์เนี่ยหลากหลายเลยทีเดียวครับเริ่มตั้งแต่ตัวเล็กๆแบบนี้นะฮะ HP แล้วก็เป็นแบบมินิ PC ที่คุณสามารถไปติดหลังจอได้เพราะมันมีเมาส์ให้นะครับรวมไปถึง PC ตัวแบรนด์แบบนี้นะฮะ Pavilion 590 MT นะครับราคา 4,590 บาทเขามีให้นะครับเป็น i3 8100 RAM DDR4 4 GB นะตรงนี้คุณอัปเกรดได้เป็น Hard Disk SATA นะครับ1 TB แล้วก็มีการ์ดจอด้วย GT 730 นะครับผมตรงนี้ราคา 4,590 บาทส่วนราคาล่างเนี่ยจะรวมจอ 21.5 นิ้วหรือจอ 22 นิ้วนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็น Dell Optiplex ตรงนี้นะครับ 7040 จะเป็นตัวบางเช่นเดียวกันนะครับเป็น i7 6700 แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ให้ 500 นะครับตัวนี้จะเป็นการ์ดจอ on นะครับผมคุณสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้แต่เป็น low profile นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ถัดมานะครับ 4,990 บาทนะครับ ตัวนี้ i5 6400 นะครับ เป็น Acer มีฮาร์ดดิสก์ให้1 เทแล้วก็การ์ดจอเป็น GT 730 ครับ น่าสนใจนะ และไม่ใช่แค่ด้านหน้าตรงนั้นนะครับ ด้านในเนี่ยเขายังมีตัวที่เป็น PC นะครับ ที่คุณสามารถเลือกใช้ได้ 6,900 ได้ i7 8700 นะครับ การ์ดจอ NVIDIA GT 720 นะฮะ ราคา 6,990 บาทครับ แล้วก็เป็นเครื่อง PC ที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ ทั้งทาง Acer เอง HP นะครับ แล้วก็ค่ายอื่นๆก็มีเช่นเดียวกันนะฮะ ในนี้นะฮะเขายังมี accessory ให้คุณได้เลือกอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RAM นะฮะ ถ้าคุณยังใช้ DDR3 อยู่แล้วคุณมันเสียแล้วอยากจะเปลี่ยนอะไรต่างๆ พวกนี้ก็เอามาได้นะครับ มี พอร์ต connector อุปกรณ์อื่นๆนะครับ DVD drive ที่เป็น Optical เป็นการ์ด serial สำหรับคนที่ใช้เครื่องทำงานอยู่นะครับ เครื่องคิดเงินเครื่องอะไรต่างๆ พวกนี้ก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ยังมีนี่พวกการ์ดจอตัวเล็กๆนะครับการ์ดแบบนี้โอ้จาก ATI นะฮะ แต่เป็น PCI Express แล้ว ตัวนี้ เท่าที่ผมดูเนี่ยเป็น ATI Radeon HD 3650 นะครับ ตัว Memory จะไม่ถึง1 GB นะฮะ อันนี้พอให้เปิดใช้งานได้นั่นเอง แล้วก็มีสายต่างๆ ครบเลยนะครับ ให้เลือกใช้กัน แล้วก็ถ้ามาถึงแล้ว แล้วคุณคิดว่าเครื่องประกอบมือที่เป็นมือ2เนี่ยมันยังไม่โดนใจ คุณอยากจะได้มือ1นะฮะด้านหลังเขาก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ไว้รอให้คุณเลือกใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็มีเซต PC ของเขาเองเนี่ยมีให้เลือกเพียบเลยนะครับเพราะทุกครั้งที่ผมมาเนี่ยตาลายทุกครั้งเลยนะเพราะว่าตัวเซตที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยมีเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ CPU มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Ryzen 7 5700X นี่ตัวนี้ผมเคย test ไปให้ดูแล้วนะครับสเปคดีเลยนะฮะคุณสามารถเล่นเกมได้แบบลื่นขับการ์ดจอตัวกลางๆเนี่ยสบายๆครับหรือว่าจะเลือกตัวที่ย่อมลงมาก็ได้นะครับตัวนี้เมนบอร์ดเหลือประมาณ1,000กว่าบาทและคนซื้อ CPU ไปนะครับ Ryzen 5 560G เล่นเกมแบบง่ายๆพื้นๆนะครับ MOBA เล่นเกมแนวแบบ casual เนี่ยสบายครับเดินมาสะดุดตานะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยน layout ใหม่เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับที่เซียเนี่ย แล้วก็ผมก็มาเห็นที่ NPM ก็เลยถามเขานะครับ เขาบอกว่าก็เป็นเจ้าเดียวกับฝั่งนู้นแหละครับ แต่แยกโซนออกมาเพื่อให้แบบสินค้ากระจายออกมาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเองผมชอบนะ เพราะเดินสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอ่ะเรามาดูแล้วกันนะครับสำหรับ PC 5,000 บาทนะครับที่ในเซียร์รังสิตนะครับณเวลานี้นะช่วงปลายปีนะเราดูมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้างเมื่อสักครู่เนี่ยผมไปถามเขานะครับเขาบอกว่ามีแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับเป็น Lenovo M920S นะฮะเพราะว่าเขาให้เป็น i5 8500 นะครับ RAM 8 GB DDR4 Hard Disk 1 T ครับแล้วก็รองรับโมดูลที่เป็น M.2 ด้วยนะฮะแล้วก็ทำออก3หน้าจออ๋อผมคิดว่าพอร์ตเขาให้มาครบเลยนะครับราคาแค่ 4,290 บาทนะครับเขาบอกว่าคือถ้าจะใส่ SSD เข้าไปเพิ่มนะครับ256เนี่ยเขาบวกแค่700 บาทเท่านั้น ซึ่งจริงที่ผมดูนะฮะมีหลายรุ่นที่น่าสนใจแล้วสามารถไปต่อได้นะครับลองมาดูอันนี้ครับ Dell Optiplex 3060 นะครับอันนี้เราน่าจะเห็นกันบ้างแล้วนะครับเป็น i5 8500 RAM 8 ครับแล้วก็มี M.2 ด้วยนะครับ 6,990 บาท ซึ่งมาในเคสแบบ ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ คุณสามารถหาการ์ดจอมาใส่เพิ่มได้นะฮะแล้วก็ถ้าตัวสเปคแรงๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเขามีเป็น Quadro ให้ P220 นะฮะก็ถือว่าเป็นตัว Quadro ตัวเริ่มต้นสำหรับคนที่ใช้ทำงานใช้ตัดต่อหรือว่าทำกราฟิกก็ได้นะครับ ราคา 14,990 บาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็ใกล้ๆกันก็คือ i7 Gen 6 6700 นะครับ 4,990 บาทนี่เขาวางไว้เลย สินค้าขายดีนะฮะโอ้จริงๆมีหลายรุ่นเลยนะครับที่ดูน่าสนใจนะถ้าคุณเน้นแบบ PC ที่สำเร็จรูปใช้งานได้เลยนะฮะนี่อันนี้ 1,999 บาท i5 Gen 6 มีการ์ดจอ GTX 1 GTX 750 Ti ให้พร้อมจอ 22 นิ้วอีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นเลยนะฮะ ที่น่าสนใจ โอ้ร้านนี้นี่มีของเล่นด้วยนะครับ มี accessory มี gaming gear อะไรต่างๆ มากมายเลยนะฮะ จอก็จะมี 24 นิ้ว 27 นิ้วนะครับ 27 นิ้ว LC นะครับ 3,990 นะครับ ราคาเซลล์เลยนะครับ 27 นิ้ว 100 เฮิร์ตซ์ด้วยนะ แล้วยังมีรุ่นอื่นอีกเพียบนะ ถ้ายังไงแล้วมีคอมเล่นเกมนะครับ ก็ลองมาเลือกจอที่นี่ได้ มีจอให้เลือกหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ขอเข้าไปส่องตรงนี้นิดนึง นี่ เป็น Quadro P2200 นะครับ 4,990 บาท เป็น VRAM 5 GB นะครับ แล้วก็มี GTX 1060 นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ GTX 750 Ti 1,290 บาทนะครับ มีทั้งการ์ดจอรุ่นเก่า แล้วก็รุ่นใหม่ให้คุณเลือกเลยนะครับ ยังไงลองแวะมานะครับ NPM อยู่ตรงลานกิจกรรมชั้น 2 เลยนะครับ มาแวะดูกันได้นะครับ ชอบรุ่นไหนจัดไปเลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือคอมงบประมาณ 5,000 บาทที่ผมพามาดูนะครับ จะมีทั้ง PC ที่แบบเป็นแบรนด์นะครับ แล้วก็ PC ประกอบอีกด้วยนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ เรื่องของสเปคเนี่ยก็จะเริ่มกันได้ i5 Gen 6 นะครับ ไปจนถึง i7 Gen 8 อันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับว่าคุณจะเลือกแบบไหนมาใช้งาน แต่สำหรับแอดมินก็แนะนำนะครับ ก็เลือกรุ่นที่ Gen สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ มันอาจจะเริ่มที่ประมาณสัก 5,000 ปลายๆหรือว่า 6,000 บาท แต่คุณยังสามารถไปต่อได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเช็คเลยก็คือพื้นที่ในการติดตั้งการ์ดจอ 2 ก็คือเรื่องของ power supply นะครับ ถ้าคุณต้องการจะอัปเกรดการ์ดจอแล้วก็ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณงบประมาณเท่านี้ ผมแนะนำว่าลองเลือกรุ่นเริ่มต้นไปก่อน แล้วก็ใช้งานไปแล้วอัปเกรดในภายหลังนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ให้แรมมา8 GB แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ลื่นขึ้นก็เพิ่มอีก 8 ก็ได้นะครับ ใช้การ์ดจอบอร์ดไปก่อน แล้วค่อยไปเพิ่มการ์ดจอทีหลังนะครับ ส่วนการ์ดจอจะเพิ่มอะไรได้บ้างเนี่ย คุณก็ต้องไปเช็คเอานะครับว่าเคสรุ่นนั้นๆเนี่ยมันใส่อะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ ก็เป็นสาระอีกส่วนหนึ่งนะครับที่พามาดูกันกับเซียร์รังสิตนะครับณวันนี้ปลายปี 2566 แล้วนะครับ ก็ถือว่าหลายๆร้านเนี่ยมีความคึกคืนแล้วก็คึกคักพอสมควรเลยนะครับ คุณสามารถมาช็อปได้มีสินค้ามากมายให้คุณได้เลือกนั่นเองนะครับ ส่วนข้างหน้าผมจะพาไปที่ไหนไปดูอะไรติดตามชมนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก้อนแล้วก็ Channel NBS ด้วยนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ